ฮือ ทักษะกระบี่บิน เฮ้ เฮ้ นี่น่ะเหรอ ฉินหนาน เจ้าเด็กนี่มันใจกล้าเกินไปแล้ว เขาท้าทายทุกคนด้วยตัวคนเดียว ล้นหาที่ตายชัดๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่าประมุขเฟิง เหตุใดท่านจึงใจร้อนนักล่ะ ข้าว่ารอดูผลการต่อสู้ก่อนจะดีกว่านะ หากเจ้าต้องการจะท้าทายพวกเราแล้วก็แสดงความสามารถของเจ้าออกมา คิดเหรอว่าทักษะแค่นั้นจะล้มข้าได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารออยู่แล้วล่ะ ทักษะอาภรณ์แห่งพระเจ้า ฟึบฟึบฟึบ เจตนาแห่งกระบี่รุนแรงอะไรเช่นนี้ โล่เพลิง ลูกแก้วขจัดมัน ผนึกห้วงเวลา เฮ้อ นี่ข้าต้านเขาไม่ไหวงั้นเหรอ เอื้อ โล่ผนึกวิญญาณ ถ้าไม่ดีแล้วราวกับว่าชายคนนี้สามารถมองเห็นจุดอ่อนของพวกเราทั้งหมดเลย เจ้าทั้งสองถอยออกมาให้ข้าเป็นคนลงมือเอง เจตนากระบี่ทักษะกระบี่สวรรค์ ฟึม ฟริว โอ้ ข้าไม่คิดเลยว่าฉินหนานจะมาได้ไกลขนาดนี้ แต่ข้าว่าชัยชนะครั้งนี้คงจะเป็นของพวกเราแล้วนะ ท่านด่วนตัดสินเกินไปแล้ว เขาไม่อาจจะหลบทักษะนี้ได้อย่างแน่นอน แย่แล้ว ข้าหลบไม่พ้นแน่ แถมร่างกายของข้าในตอนนี้ก็ไม่อาจจะต้านทานทักษะนี้ได้เลย ทำยังไงดีนะ ใช่แล้ว การสยบของเทพแห่งสงคราม จิตวิญญาณกระบี่แห่งสวรรค์ปลดปล่อย หลบไป เออ ฝึบ อย่างยี่หมิงแพ้ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน แม้อัจฉริยะทั้งสามจะร่วมมือกันก็ไม่อาจจะชนะฉินหนานได้อย่างนั้นหรอ นี่มันเรื่องจริงอย่างนั้นหรอเนี่ย น่าสมเพชยิ่งนักพวกแก